ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูวิธีการปรับภาพสีให้เป็นขาวดำในพริบตานะครับผมแล้วก็สามารถที่จะปรับสีเฉพาะจุดได้นะครับโดยวิธีการไม่ต้องไปโหลดแอปเพิ่มนะครับใช้แกลเลอรี่หรือคลังรูปภาพในโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยนะฮะมันเป็นแอปที่อยู่ในโทรศัพท์อยู่แล้วนะครับก็คือแอปแกลเลอรี่หรือคลังเก็บรูปภาพของเรานะครับก่อนที่จะเข้าไปดูวิธีการก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเข้าไปในแกลเลอรี่หรือคลังรูปภาพของเราเลยครับผมให้เราเลือกรูปภาพมาภาพหนึ่งนะครับผมพอเราได้รูปมาแล้วนะครับผมเราก็ไปที่ตรงดินสอเลยครับผมกดไปที่ดินสอนะฮะ แล้วมันก็จะขึ้นมาในลักษณะนี้ให้เราไปที่3จุดด้านบนนะครับผมกดเข้าไปครับมันก็จะขึ้นมา3หัวข้อนี้นะครับให้ไปที่สีเฉพาะจุดนะครับกดเข้าไปครับพอเรากดเข้าไปเห็นไหมฮะมันก็จะเปลี่ยนเป็นขาวดำทันทีเลยนะครับแต่ในกรณีที่เราจะเอาตรงที่รับส่วนลด 20% ให้เป็นสีน้ำเงินเหมือนเดิมก็ให้เราแตะเข้าไปที่ภาพนะครับแล้วก็ปล่อยนะครับผมพอเราปล่อย เห็นไหมฮะมันก็จะเป็นสีน้ำเงินเด่นเลยจากนั้นผมก็จะปรับสีเหรียญนะครับให้เราแตะไปที่ภาพนะครับแล้วก็ลากวงกลมหรือแว่นขยายไปที่เหรียญนะครับแล้วก็ปล่อยนะครับเห็นไหมครับสีเหรียญก็เปลี่ยนสีเรียบร้อยแล้วครับผมจากนั้นนะครับก็ให้เรากดที่เครื่องหมายถูกนะครับเป็นการเซฟนะครับแล้วก็ไปที่บันทึกด้านบนนะครับพอบันทึกภาพก็จะไปอยู่ในคลังภาพของเรานะครับผมงั้นเราก็เข้าไปดูในคลังภาพของเรานะครับไปเปรียบเทียบดูนี่คือภาพที่ได้ที่ปรับมานะครับ แล้วก็นี่ภาพเดิมนะครับวิธีการก็ไม่ซับซ้อนอะไรมากนะครับโอเคครับผมก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับคลิปนี้ผมก็แค่มาแนะนำให้กับเพื่อนๆได้รู้สำหรับคลิปนี้ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปวิดีโอต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ